สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ โอ้ โดนอีกแล้วนะครับ อียานนะครับเนาะ ท่านทนายรัชพลก็ไม่เคยด่าใครนะครับ เอาเขาไปพาดพิงอย่างนั้นอย่างนี้ มึงอยากทำคดีนักเหรอ มึงอยากทำคดีนักเหรอ เห็นไหม เขาไม่จ้าง เขาไม่จ้าง เห็นไหมคะ มันเป็นแบบนี้ค่ะ นะ นี่นะคะ อยากทำคดีจนตัวสั่นค่ะ เป็นยังไงล่ะ เขาด่าทีนี้ครับนะ คุณจะรู้จักกับทนายโต มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับผม แต่ผมไม่รู้จักคุณนะ อีหอยหลอด <laughs> โอ้ย ตายแล้วครับพี่น้อง FC นะ <laughs> อีหอยหลอดครับพี่น้อง FC โอ้ย ตายแล้วนะครับ ทีนี้นะ อีหอยหลอดทีนี้นะครับ <laughs> โอ้ย ตายเลยครับพี่น้อง FC นะ ป้าแกอาจจะแก่สมองเลอะเลือนแบบนี้ไงครับพี่น้อง FC นะ เขาคงสนิทกันกับทนายโต แต่มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมนะ ผมเหลืออดเลยนะป้านะ อย่างผมด่านะป้านะ อีเวร มึงไม่ต้องมาพูดกับกูนะ มึงไม่ต้องมาเสนแหลน <laughs> โอ้ย ทนายก็คงเหลืออดเนาะ คงเหลืออดนะครับพี่น้องผมว่านะ โอ้ ตายแล้วครับพี่น้อง FC โอ้ย นะครับเนาะ เขาด่าแล้วหีหอยคงจะมีความสุขเนาะ หีมึงคงจะมีความสุขนะอียานนะ ไปพ่อว่อแพ่แว่ให้เขาด่าไงครับพี่น้อง FC ใช่ไหมล่ะ โอ้ย ตายแล้วครับพี่น้อง FC นะ เป็นแบบนั้นแหละครับทีนี้ <laughs> เป็นยังไงล่ะมึง ฮะ มึงมีอะไรกับกูหรือเปล่า หืม นะ กูไม่ไว้หน้าเลยนะ ตอก็ตอเถอะนะ รู้จักก็รู้จัก แต่กูไม่รู้จักกับมึง อียาน แบบนี้ โอ้ย ตายแล้ว ไปแล้วเขาด่าครับพี่น้อง FC เห็นไหมล่ะ คนอะไรนะครับพี่น้อง FC นะ นะครับพี่น้อง FC อีหอยหลอดบัดนี้ โอ้ยนะ นะ ขำมึงกู ฮ่าฮ่า เราตกใจหมด <laughs> อะไรนี่ แค่เขาเว้าถึงมันกะอะไรได้เกาแตดสั่นละบ่ ดีใจคักอียานไว้ มื้ออื่นเนี่ยมันก็มาฝอยแล้วครับ มื้ออื่นนี่อียานเนี่ยมันก็มาฝอยอีกแล้วนะ มันไม่ได้สี มันไม่ได้สะทกสะท้านให้เขาพูดแบบนี้นะ มันไม่ระคายเคืองมันเลยนะ <laughs> หีมันไม่ได้ระคายเคืองกันนะอียานเนี่ยนะ <laughs> ความหยาบความมึนของมันเนี่ยนะ หีมันไม่ระคายเคืองเลยนะ นะครับ หีมันคงสดชื่นผมว่านี่นะ <laughs> โอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง FC แทนที่เขาจะให้เกียรติไม่ครับพี่น้อง FC นะ
อยู่ดีบ่ว่าดีเนาะ
นะ
เขาให้เกียรติแล้วก็บ่ว่าดีเนาะ
ใช่ครับผมเขาให้เกียรติแล้วไม่อยู่ดีไม่ว่าดีเขาคงเหลืออดแหละนะ มึงไม่ต้องมาพูด กูอยากทำไม่ทำมันก็เรื่องของกู
กูประกาศไปแล้ว
มันเกี่ยวอะไรกับมึงกูประกาศไปแล้วหูแตกไม่ได้ยินเลยอียาน มึงแก่มึงชราภาพนะหูมึงคงไม่ได้ยินนะอีสัตว์
อันนี้บักตั้ม
โอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง FC
อันนี้บักตั้มเบ้าเด้อ
อันนี้เราเสริมให้นิดหน่อยนะครับพี่น้อง FC อันนี้เสริมให้นะครับพี่น้อง FC บ่หีหมดความรู้สึกหมดละ โอ้ยผมว่าคงไม่ระคายเคืองหีมันหรอกอีเวนนี่นะครับ โอ้ยตายแล้วนะครับพี่น้อง FC นะนะเขาด่ามันคงหีมันคงมีความสุขนะมันไม่สะทกสะท้านหรอกนะไม่ระคายเคืองเลยหรอกกูว่านี่นะ เห็นไหมล่ะทีนี้นะ นะ
เพิ่นบ่ได้เว้าเด้ออันนี้บักตั้มเว้า
มึงไม่ต้องมายุ่งกับกูเขาจะจ้างกูไม่จ้างกูก็ไม่เป็นไร นะ มึงมีปัญหาอะไรกับกูอียานเหรอ นะ มึงเยอะแล้วนะมึงเยอะมากเกินไปแล้วมึงนะกูไม่สนนะทนายโตจะเป็นใครนะ มึงรู้จักใครกับกูแต่กูไม่รู้จักมึงนะมึงอย่าเสนแหลนนะอีเวนนะ
มึงจะรู้จักทนายตั้ม
อีสัตว์นะ
กู ปล่อยมึงมาหลายรอบแล้วนะ
กูปล่อยมึงมาหลายรอบกูเหลืออดแล้วนะทีนี้ <laughs> ขอบคุณมากนะพี่โรจน์
ขอบคุณพี่รถค่ะ
นะกูเหลืออดมึงแล้วนะมึงหลายครั้งแล้วนะยานนะมึงนะ นะมึงวันนี้กูพูดหยาบนะวันนี้นะ <laughs> โอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง FC คุณนงวันนี้ทนายต้องปากอย่างนี้แหละ แมนครับพี่น้อง FC เห็นไหมล่ะพี่นี่ ใช่ไหมไปให้เขาด่าไงครับ
ไปด่าเขาก่อนไปว่าเขาก่อน
แกจะเจ็บหรือเปล่าผมว่าไม่ระคายเคืองหีมันหรอกนะครับนะ <laughs> นะไม่ได้ออกตุ่มออกผื่นเลยนะครับพี่น้อง FC นะ ไม่ได้ออกผื่นย้อนนะครับหีไม่แดงย้อนหรอกครับพี่น้อง FC นะ นะครับอีสุญญากาศนะครับอีอ่ะ
โอ้ยพี่อาจจะดีใจแล้วโอ้ยพูดถึงกูแล้ว
โอ้ดีใจจังเลยพูดเลยพูดเลยเพิ่นว่า
กูมีคอนเทนต์ต่อแล้ว
กูมีคอนเทนต์ต่อแล้วเพิ่นว่านะวันนี้ <laughs> โอ้ยตายแล้วเป็นยังไงล่ะมึงโดนเข้าไปดอกนี้นะนี่ ลูกก็ไม่มียางอายเหมือนกันแม่ก็โดนด่าทีนี้ นะครับเนาะเห็นไหมล่ะ สร้างปัญหาให้ลูกเลยนะ สร้างปัญหาให้ลูกนั้นน่ะ แต่ว่าเขาไม่ทำแต่ก็มีนัยยะได้บัดนี้ นะ มีผู้หลักผู้ใหญ่ขอมาได้บัดนี้ครับพี่น้อง FC คือว่าจังสั้นล่ะ เราไปฟังในไลฟ์สดได้บัดนี้ <laughs> มีผู้หลักผู้ใหญ่ขอมาบัดนี้โอ้ไม่ใช่ไก่กาด้วยนะบัดนี้โอ้ยตายแล้ว แม่นกไส้ได้ยินก็จะหนักเข้าไปอีกบัดนี้ ไม่ใช่ไก่กาด้วยนะมียศมีตำแหน่งด้วยนะที่นี่โอ้ยตายแล้ว ที่ไปฟังทนายพูดมานี่นะ โอ้ยตายนะครับพี่น้อง FC เขาก็ได้โทรคุยกันแล้ว จะมีการต้องตั้งโต๊ะเจรจากันแล้วนะครับ ประชุมปรึกษาหารือกันแล้วทีนี้นะ ถ้าเขาเชิญผมก็ปฏิเสธไม่ได้หรอกครับ เพราะท่านมียศมีตำแหน่ง เป็นบุคคลที่น่าเชื่อถือเห็นไหมล่ะ อย่างที่บักลูขี้ออกมาพูดมันไม่ใช่แบบนั้นนะ ไม่ใช่ว่าแก่แล้วมีเงินอย่างที่มันพูดนะ ท่านพูดแบบนี้ได้พี่น้อง FC โอ้ยตายแล้วครับพี่น้องโอ้ย ยานเอ้ยทีนี้จะยังไงทีนี้โอ้ยตายแล้ว นะครับพี่น้อง FC นะ เป็นยังไงล่ะหีมึงคงสดชื่นเนาะทีนี้เขาด่ามึงเนาะ
ถ้าประกาศแล้วจะทำมันก็จะเป็นไร มันก็ไม่ได้อะไร
ใช่ไหมล่ะ มันไม่ได้อะไรนะครับพี่น้อง FC นะ เขาบอกว่ายังไงถ้าเชิญไปก็คงก็พร้อมเอาแหละครับพี่น้อง FC เขากำลังระดม พล ระดมสมองไงตอนนี้ ทนายปาเกียวก็ไปด้วยทีนี้โอ้ยตายแล้ว นะครับนะเบอร์ต้นๆเลยทีนี้ ไม่งั้นอะไร ทนายสุดหล่อของมึงไม่ไว้วางใจหรอก ไม่งั้นทนายสุดหล่อมึงไม่ให้มาทำคดีให้หรอก
กลัวตอนนี้
นั่นไง
คือสิวิ่งพลาดแล้วเนาะหลังบ้านเนาะ
วิ่งพลาดแล้วครับตอนนี้หลังบ้านแล้วนะครับพี่น้อง FC นะ <laughs> จริงหรือเปล่าว่าอย่างไอ้ตั้มพูดหรือเปล่าแน่นอนละอันนี้ข่าวกรองมาแล้ว <laughs> นั่นไงครับพี่น้อง FC เห็นไหมล่ะ เมื่อคืนนี้อะไรนะทนายบอกว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่โทรหาด้วยนะไม่ใช่ไก่กานะ โอ้ยตายแล้วทีนี้นะครับพี่น้อง FC <laughs> อันนี้ท่านพูดเองนะ ครับบ่แม่นวิ่งผ่านแล้วบ่ตอนนี้เหรอ นะครับนะ เจอปลาเกียวเข้าไปเนี่ยมึงเอ้ยนะครับเจอทนายปลาเกียวเข้าไปอีกนะ นะครับ น็อกแน่นอนล่ะครับยกนี้นะครับพี่น้อง ยกแรกก็แตกไปแล้ว ยกแรกอะไรครับแพ้คะแนนแพ้1 คะแนน ยก2แตกครับเอ็นเตอร์ซินแจกคือเก่าครับพี่น้อง FC ยังไม่ได้ทันซกครับเหยียบเชือกนะครับแตกนะครับพี่น้อง <laughs> แตกนะครับพี่น้อง FC ยก2ยิ่งไม่ได้สมศักดิ์ศรีนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง FC นะ ปาเกียวนะครับเนาะทนายปาเกียวก็จะมาอะไรเป็น เหมือน พี่เลี้ยงนะครับนะ มาเป็นพี่เลี้ยงนะครับพี่น้อง FC นะมาเป็นเทรนเนอร์ นั่นไงครับพี่น้อง FC เจอยก3มาอาจน็อกได้นะครับพี่น้อง FC
ข้างหลังอาจจะมีแบบว่าร่วมหลาย
ใช่นะ
ระดมสมองหลายคน
ใช่ แต่ทนายปาเกียวเป็นคนออกหน้านะครับ พี่น้อง FC นะ อาจจะระดมสมองหลายคนได้ ทีนี้เห็นไหม ทนายท่านพูดเองแล้วนะ ใช่ไหมล่ะ นะ เขาคุยกันแล้วทีนี้นะ เห็นไหมล่ะ นะครับ นะครับ ท่านบอกว่าผู้หลักผู้ใหญ่อีกด้วย ทีนี้ โอ้ย ตายแล้วนะครับ อันนี้เอามาจากปากท่านทนายเองเลยนี่ ช่างตั้มเอาแว่นมาใส่ให้ดูสิ มันไม่มี พี่โรส มันไม่มี นะครับ เจอปาเกียวก็หงายท้อง อ้าว พี่น้อง FC จะต่อยลำตัวบอกคือเอายังไงนะครับ เขารู้แล้วนะครับเนาะ เขาจะสู้ยังไง เขาจะต่อยตรงไหน จะต่อยลำตัวหรือเจาะยางก่อนนะครับ พี่น้อง FC นะ นะ ต้องนวดหน้าท้องก่อนบ่นะครับ พี่น้อง FC นะ นวดหน้าท้อง นวดหน้า นวดนั่นนวดนี่ เห็นไหมครับ พี่น้อง FC เขาจะเป็นระบบเลยนะทีนี้ นะครับ พี่น้อง FC นะ มันเป็นแบบนั้นนะครับ